กลายเป็นไวรัล เมื่อหนุ่มชาวญี่ปุ่นตั้งใจบินมาประเทศไทย และปักหมุดไปย่านเทเวศร์เพื่อซื้อกระบอกตั๋วอุปกรณ์คู่กายกระเป๋ารถเมล์ ผู้ใช้ทวิตเตอร์ แอท คูเฮอิ ห้าสิบ ซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นได้โพสต์ภาพที่ตนเองถือกระบอกตั๋วรถเมล์พร้อมอธิบายว่าเขามากรุงเทพเพื่อซื้อกระบอกตั๋วรถเมล์โดยเฉพาะซึ่งร้านค้าอยู่แถวเทเวศร์ ราคาขึ้นอยู่กับขนาดและการออกแบบเขาได้มาในราคาหกร้อยห้าสิบบาท โดยมีเนื้อหาแปลเป็นไทยได้ว่า ในที่สุดก็ได้แล้วเหมือนมากรุงเทพเพื่อซื้อสิ่งนี้ราคาหกร้อยห้าสิบบาทประมาณ สองพันหกร้อย เยนซึ่งแพงกว่าที่คิดไว้แต่ก็เป็นของฝากสำหรับตัวเองนี่คือกระบอกตั๋วเก็บค่าโดยสารที่พนักงานบนรถถือไว้ หลังจากนั้นเขาก็ได้โพสต์ขึ้นมาอีกครั้งโดยชี้เป้าแหล่งที่ตัวเองไปซื้อโดยมีเนื้อหาว่า กระบอกตั๋วเก็บค่าโดยสารสามารถซื้อได้ที่ไหน ร้านตั้งอยู่หน้าป้ายรถเมล์เทเวศห้าสิบสาม รถเมล์สีแดง ตามเข็มนาฬิกาและด้านซ้ายของเซเว่นอีเลฟเว่น ผมมองเห็นตู้โชว์จากภายนอกได้เลยถามเจ้าของร้านแล้วเข้าไปดู มันให้ความรู้สึกค่อนข้างอบอุ่น ราคาแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับขนาดและการออกแบบตกแต่งภายใน ดูเหมือนว่าจะเปิดช่วงกลางวันและในวันธรรมดาและวันเสาร์ดังนั้นลองแวะมาดูสิ แล้วก็มีคนไทยเข้าไปตอบกลับว่า ไม่ต้องไปไกลถึงเทเวศในแอปส้มมีขายอยากได้สมจริงมีขายยันตั๋วกระบอกตั๋วเก็บเงิน ซึ่งเจ้าของทวิตชาวญี่ปุ่นได้ตอบกลับว่า ขอบคุณที่สามารถซื้อตั๋วรถโดยสารได้ ฉันไม่รู้เรื่องนี้ฮ่าฮ่า แล้วก็มีคนญี่ปุ่นเข้ามาคอมเมนต์ว่าสวัสดีตอนเย็นไปกรุงเทพครั้งแรกก็ติดใจกระบอกตั๋วเก็บค่าโดยสารเลยไม่ได้ไปนานแล้วแต่ยังใช้อยู่ไหม ซึ่งเจ้าของทวิตชาวญี่ปุ่นได้ตอบกลับว่า สวัสดีตอนเย็น ฉันยังคงใช้งานมันอยู่ตราบใดที่รถเมล์ไม่หายไปจากกรุงเทพก็ยังคงมีอยู่ มันเหมือนเครื่องดนตรีไหม คุณกำลังเก็บเงินอย่างเป็นจังหวะเสียงกรุบกริบนั้นยอดเยี่ยมมากฮ่าฮ่า ซึ่งเจ้าของทวิตเตอร์ชาวญี่ปุ่นได้ตอบกลับว่า ฉันได้ยินมาว่าเคยมีเพื่อนนักเดินทางของฉันซื้อมันมาก่อนฉันก็เลยตัดสินใจซื้อเหมือนกัน และที่ฮาไปกว่านั้นก็คือมีคนญี่ปุ่นที่มาท่องเที่ยวเมืองไทยได้เห็นโพสต์ของคุณคูเฮอิห้าสิบ แล้วตามรอยไปซื้อกระบอกตั๋วที่เทเวศ และเข้ามาขอบคุณที่ชี้ทางโดยโพสต์ว่า สวัสดียินดีที่ได้รู้จัก ฉันเห็นทวิตของคุณตอนที่ฉันอยู่กรุงเทพฉันสามารถแวะมาซื้อกระบอกตั๋วเก็บค่าโดยสารได้ฉันอยากใช้โอกาสนี้ขอบคุณ ซึ่งเจ้าของทวิตเตอร์ชาวญี่ปุ่นได้ตอบกลับว่าสวัสดียินดีที่ได้รู้จักฉันดีใจที่คุณสามารถซื้อได้อย่างปลอดภัยถ้ามีประโยชน์จะดีใจมาก คอมเมนต์ต่อไป ยินดีที่ได้รู้จักมันเยี่ยมมาก ฉันคิดว่าจะไปซื้อครั้งต่อไป ซึ่งเจ้าของทวิตเตอร์ชาวญี่ปุ่นได้ตอบกลับว่า ต่อจากนี้ไปฉันจะทวิตที่ซื้อมัน ดังนั้นมาซื้อกันเถอะฮ่าฮ่าฉันต้องการสิ่งนี้ ฉันอยากจะคุ้นเคยกับการใช้กระบอกนี้และเก็บค่าโดยสาร เจ้าของทวิตเตอร์ชาวญี่ปุ่นได้ตอบกลับว่า จริงๆก็ซื้อได้นะ ฉันจะโพสต์จุดซื้อนี้ในทวิตนี้ภายหลัง ดังนั้นโปรดใช้เป็นข้อมูลอ้างอิง คอมเมนต์ต่อมา ฉันมีด้วยหนึ่งอัน ฉันซื้อมาในราคา สามพัน เยนที่งาน Thailand Festival เมื่อไม่กี่ปีก่อน โดยเจ้าของโพสต์ได้เข้ามาตอบว่า โอ้จริงๆก็มีขายในงาน Thailand Festival นะ นั่นเป็นครั้งแรกที่ฉันได้ยินมัน ฮ่าฮ่า งานนี้เรียกได้ว่าเปิดตัวซอฟต์พาวเวอร์น้องใหม่ของไทยขึ้นมาแล้ว ไม่แน่ว่าต่อไป กระบอกตั๋วรถเมล์อาจจะกลายเป็นอีกหนึ่งของฝากขึ้นชื่อ หากใครมาเที่ยวไทยต้องซื้อกลับไปก็เป็นได้